เลยก็ขอกล่าวสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนายดิว Rivth28 นะครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลงทุยไม่ใช่นะครับผมโอเคฮะเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหมครับที่มีชื่อว่า LineZ นะครับ LineZ LineZ เลยนะฮะโอเคผม LineZ นะ LineZ โอเคผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ อยู่แล้วแน่นอนนะครับผมแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับเซิร์ฟเวอร์ LineZ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LineZ ผม register นี่รหัส blah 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 login นี่ครับซึ่งนี่นะครับก็มีของแจกฟรีให้ผมซึ่งเอาแต่อาหารครับก็ยาดิแบนเดดดีเอ็กเฮ้ยเดี๋ยวมัน antibiotic อะ anti บ้านคุณดิครับไม่ใช่นะครับใส่ชุดเกราะไปครับเฮ้ยเท่กว่าว่ะหัวไอรอนแมนเดี๋ยวค่อยใส่นะครับ เอาไปทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีของนี่ครับนี่ไอเทมแลกทูซึ่งหาได้จากไหนครับผมหาได้จาก NPC ตรงนี้เลยครับแลกบัตรเติมเงินนะผมนี่50ทูได้5อันนะครับ90ได้9อันนะฮะ150ได้20อันนะครับ300ได้32อันนะฮะนี่นะครับแล้วก็500ทูได้55อันครับอ๋อนี่ครับโอเคผมแล้วก็นี่เป็นรถเมล์โง่ๆพังแล้วด้วยนะครับใช้อะไรไม่ได้นะฮะข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าเอ้า ไม่ได้จะลงมาดูลึกแล้วเอ้ยลึกขนาดนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นกล่องที่เขาเปิดให้เช่านะครับโอ้โห เซ็ตคุณริวนะครับโอ้โหแอดมินก็บอกผมกากก็เลยจัดหนักให้เลยนะ <laughs> โอเคไม่ใช่ไม่ใช่แต่จริงๆมันก็แอบใช่นิดนึงนะครับโอเคผมเรามาดูดีกว่านะครับว่าของนี่มีอะไรบ้างครับผมที่เวลาเราเติมเงินปุ๊บเราจะซื้ออะไรได้บ้างครับผมซึ่งรอการอัปเดตนะครับเราต้องรอแอดมินเขาอัปเดตก่อนนะเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับโอเคเซต Nvidia Case ครับ เซต Saibot Case นะครับเซต Asimov Case นะครับซึ่งก็มีปืนอยู่นะครับโอเคเรามาลองสุ่มดูดีกว่าฮะสัก2กล่องแล้วกันเนาะ2กล่อง2กล่องมา2กล่องพอเลยฮะสุ่มเล่นๆสุ่มเล่นๆมา ออกเป็นเซต Asimov ผมจะได้ปืนที่มันเกี่ยวกับ Asimov ล้วนๆเลยนะครับ3กล่องก็30เองนะครับกล่องละ30เท่านั้นเองครับผมไม่แพงครับไม่แพงนะฮะ โอเคผมจัดไป อันนี้ได้ปืนอะไรขอ snipe อะขอ AWP Asimov แบบไว้อวดคนอื่นหน่อยว่าแบบสุ่มได้อะไรอย่างงี้โชคดี นี่ไงมาเลยสมพรปากจริงๆฮะว้า เอา22แล้วกันเสียงแม่งดังไปผมถ้าเกิดเสียงมันดังไปขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับแต่ว่าถ้าเกิดเสียงมันเบาไปด้วยก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งครับโอเคผมนี่ก็คือกระสุนเนี่ยเอาของกากาไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับเอามีกระจกด้วยอ่ะ ทุกคนนะอย่าถูกกระจกครับมันไม่ดีฮะ หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะครับซึ่งกระจกพวกนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับ เราก็จะทิ้งดีไหมทิ้งไว้ด้านบนครับไม่โยนโยนขึ้นไปเลยโยนขึ้นไปโยนโยนนะครับโอเคครับผมดูใน Ender Chest เราครับมีอะไรบ้างอีริวอะไรวะอีริวไล แอดเรียกอะไรวะคุณริวเทส ต้อง มันเรียกอีลงอีริวเพื่อนเล่นเหรอจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยว AWP Asimov ยิงแม่งเลยครับ รับทีมโอเคผมรับทีมก่อนฮะรับยังไงวะ ทีมอะทีม SCC PT ใช่ไหม เอาเดี๋ยวรับทีมบอกให้เขาเชิญมาใหม่แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว เชิญมาใหม่สิ เชิญมาใหม่ครับผมโอเคฮะนี่ยิงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปล่าของกันครับซึ่งของตอนนี้เนี่ยในตัวเราก็มีแบบว่ามีแต่ของกากาแบบดักดานดักดานฮะ ทีมแอฟเซฟครับผมทีมแอฟเซฟก่อนเดี๋ยวเรียบร้อยตอนนี้ผมเข้าทีมคิงเลยฮะ MC King เย้ โอเคผมเรามาอ่านกฎของเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกันนะครับ กฎและประกาศของเซิร์ฟเวอร์ LineZ ผมอัปเดตทุกๆ1อาทิตย์ครับผมนะฮะ กฎของเซิร์ฟฮะ1ห้ามขายของห้ามแฮกเกอร์ห้ามด่าแอดมินครับผมห้ามขอ OP นะครับ ห้ามขอยศครับ ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นต่างๆนานาชนิดครับแล้วก็ห้าม X X mouse หรือ macro แต่พิมพ์ว่า macro ใช่ไหม เฮ้ยก็ถูกกันนี่นะครับหรือว่าไม่ถูกว่าไม่รู้ยศตาของตกทุกคนนะครับ อะไรวะเฉพาะคุณริวเทส28นะครับ คือผมตายไม่ตกเพราะว่าแอดมินเขาแบบว่าเห็นผมกากไงนะครับ กลัวผมไปแจกของครับผมใครเหงาได้จัดไปให้ผมมีคนบอกว่าเหงาฮะเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ผมเดี๋ยวเอาลูกกระสุนไปฝากครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาที่ warp ก่อนซึ่งที่ warp อยู่ตรงนี้ฮะนี่นะครับผมจะมาซึ่งเยอะแยะอะไรมากมายวะพี่ดู airport เหงาได้ต้องบอกได้ต้องบอกเขาไปก่อนเลยนะครับ มาเตรียมลุยครับผมเตรียมลุยครับ แล้วจะเอาปืนแบบว่ากากาไปก่อนฮะไม่มีอะไรเทพมากมายครับอาหารลงไปครับ airport ใช่ไหมได้ warp มาเลยครับ เจอคนต่อหน้าต่อตาฮะทำไมครับเอ้า PVP กันไม่ได้เหรอ ทำไมวะเฮ้ยแล้วใครเขามาทิ้งของไปตรงนี้วะเนี่ย ใครอะทิ้งอะไรไว้มั่งมียามีกระสุนด้วยโดมาให้หมดนะครับ ซึ่งผมตายของไม่ตกนะผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมตายของไม่ตกครับในจุดนี้นี่คือผมตายของไม่ตกนะฮะเฮ้ยอยากเป็นแบบว่าไอรอนแมนว่ะได้ครับเฮ้ยเอาอะเอาละแอดมินฟิลอะยิงกันไม่ได้นี่หว่าเราเป็นพวกเดียวกันฮะ อุ้ย เออไม่กอด ของไม่ตกว่ะแต่อยากทิ้งของอะนะครับขอทิ้งของดีกว่าแล้วเรารู้จัดเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวรู้กันนะผมจะของเทพๆลงแล้วนะฮะ เก็บพวกกากาไปครับปงปื้ออะไรอะ QBZ เหรอ Headshot 20 เลยครับปู damage นี่แรงพอใช้ได้เลยนะแต่ว่าเราก็ไม่เอาครับเราจะใส่ชุดเกราะโหดใน Ender Chest เราครับซึ่งกล่องใน Ender Chest เราเนี่ยนะครับก็จะมีของ rare มากมายผมที่แอดมินเขาเตรียมไว้ให้นะครับแถมยังตายของไม่ตกด้วยนะครับแล้วก็อยู่ทีมแอดมินด้วยเซตคุณริวมาเดี๋ยวเจอกันนะผมใส่ก่อนเซตคุณริวนะครับริวคุงตวยเฮ้ยอย่าผวนไม่ดีครับผมเซตซาบอทนี้ก็ไม่น่าจะโหดเท่าเซตคุณริวได้นะครับ เซตคุณริวนี่ตายของไม่ตกไม่พอนะยังจะเกรียนปืนอีกนะครับ ปืนโคตรเยอะนะครับแล้วก็เป็นปืนที่เกรียนๆทั้งนั้นนะครับ skill level 1ครับ กินไปโอ้โหเลเวล1อะ ถ้าเลเวลอื่นนี่จะขนาดไหนครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ เอาละเอายามานี่ เราจะ test ปืนอะไรก่อนดีผมไม่รู้ฮะไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไป fight ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันกิน bandage DX ก่อนเอ้ย antibiotic ไอ้บ้านี่มันต้องเป็น bandage DX ครับ เอาละล็อกกี้ ล็อกกี้ดีกว่าล็อกกี้เหงาล็อกกี้ มาล็อกกี้ผมไปเลยล็อกกี้ หมาผมซึ่งล็อกกี้เนี่ยสามารถตีกันได้เลยฮะอาหารอยู่ไหนอยู่นี่ นะครับ ไว้นี่แล้วกันครับอาหารไปช่องแรกครับอันนี้คือ QLB นะฮะ ซึ่งคนอยู่ไหนจ๊ะคนอยู่ไหนจ๊ะ ส่งปืนมาดูหน่อยนะครับเราจะรีวิวปืนทั้งหมดก่อนฮะเฮ้ยอยากรีวิว snipe ก่อนเอา snipe มาก่อนดีกว่าครับ อันนี้ไม่น่าใช่ snipe ครับ ไม่ใช่อันนี้ใช่ snipe อ่ะเราจะรีวิวปืน snipe ก่อนนะครับปืนกลนี้ไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันฮะปืนกลไว้ข้างบนก่อนนะครับ โอเคนะครับ snipe นี่มาครบแล้วนะครับหรือว่ามีปืนกลด้วยวะ โอเคไม่มีแล้ว อันนี้คลิกซ้ายผู้ยิงนะส่วนใหญ่นะครับคลิกซ้ายผู้ยิงนะฮะ โอ้โหแต่ละปืนนี่มันมี19นัดอันนี้แม่งกระสุนไม่บอกเลยฮะ ต้องบอกก่อนล็อกกี้มาไหนพี่ริวมาเลยตำรวจเหรอครับตำรวจก็สู้ผมไม่ได้ผมบอกเลยฮะ แล้วผมจะบอกพิกัดยังไงวะเนี่ยล็อกกี้มาจัดไปได้เลยครับผมสตาฟก็มาเหอะสตาฟผมก็ไม่มีวันกลัวนะครับผมว่าผมเทพครับผมเนี่ยผมว่าผมหน้าตาดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เอาดิเอาเฮ้ยมันวิ่งไวนะวะ เฮ้ยไม่โดนอะ นี่แน่ตายไป โดน AWP Snow White เนี่ยผมถ้าเกิดเป็นอะไรวะ Snow White เอ้ยเดี๋ยว Snow White Snow White เขียนอย่างนี้เอ้าตายไปออนแอร์ก็แพ้ไปให้ผมเนี่ย Snow White Snow จริงๆนี่ครับโอตาคุ อีอี ตำรวจโดนยิงอ่ะนะครับโอเคผมเรามาลองเปิดกล่องกันดูเลยฮะ เต็มเต็มนะผมรับไปเลย มีอะไรบ้างปืนอันนี้น่าจะ drop ง่ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครครับ ใครฮะใครฮะ คุณคือใครครับผมคุณคือใครครับ ยิงไม่ได้เหรอ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยนะครับ คือใครวะนี่ทำไมล่ะฮะทำไมครับทำไมฮะ เฮ้ยมันเติมนี่เราต้องใช้กระสุนปืนครับไอ้ที่มันมี100 นัดอะ เอาปืน100 นัดยิงมันฮะ ให้มันก่อแตกไปเลยครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือไม่แตกก็ไม่รู้ฮะยิงยิง อุ้ยอุ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอ อยู่ไหนครับผมอยู่ไหนจะเตรียมยิงหัวด้วย นี่แน่เฮ้ยไปไหนไปไหนเอ้ยมัน เหมือนมันบินได้เลยว่ะอ๋อนี่แอดมินล่ะ นี่แน่ นี่แน่อุ้ยกระสุนเคาน์เตอร์กระสุนก่อนดิเดี๋ยวแป๊บนึงดิ เอาอันนี้พวกเราล่ะ นี่ก็พวกเราฮะอันนั้นไม่ใช่พวกเราหรือเปล่าอ๋อนี่ไม่ใช่พวกเราฮะตายไปเฮ้ยโดนอะไรวะ โดน LS 90 TT Sport เลยผม <laughs> ริวเต้ที่8นี่มันเทพตลอดกาลนะผมอุ้ยของใครตกอ่ะไม่เก็บ ไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่เอาโอเคครับผมเราจะมารีวิว snipe ไม่ใช่เหรอ เราจะเล่น snipe ครับผม QLB ไหมครับ damage เท่าไหร่ครับ เฮ้ยใครยิงผมอ่ะ เปิดศึกแล้วเปิดศึกแล้วเปิด ไม่มีกระสุนแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ยโดบยาโดบยาก่อนวิ่งหนีเข้าร้านวิ่งหนีเข้าร้านอุ้ย เอาเลยครับ ใครจะเอาเอาละเอาละเอาเหรอฮะ เฮ้ยมันยิงช้าว่ะท่านผู้ชมครับ นี่แน่ตายตายตายไปครับผมโอเคเจแท็กเรียบร้อยผมเจแท็กนี้เรายิงไปแล้วฮะ AWP Fire ครับผม นี่ใครยิงไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ใช่ตายไป AWP Fire นี่เก็บทุกลายผม <laughs> เนี่ยครับการจะฆ่าผมก็เหมือนการกวาดทรายลดชายหาดมันคงไม่ลดลงถ้าเกิดกูฆ่ามึงแล้วกูจะเยี่ยวเย็ดเป็ดไอ้ลดลง <laughs> เยี่ยวเย็ดเป็ดอะไรพูดก็มั่วนะครับAWP Fire ไม่เคยกลัวผมซึ่งอันนี้คือพวกเราฮะ ล็อกกี้ริวเจ28เหงาใช่ไหม ริวเจ28ไอ้ล็อกกี้เหงาจากริวเจ28ผมเป็นไงเป็นการท้าทายที่แบบว่าจับเฟียวเยี่ยวราดมากครับผมนะครับ มาพี่ริวบอลขอดูสักหน่อยหน่อย ไม่ให้ดูอุ้ยเจอคนนี่วิ่งผ่านต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยนะครับยังไงยังไงเอาบ่อฮะเอาบ่อ เอ้ยอยู่ไหนแล้ววะมันวิ่งหลบหลังนี้แน่นอนครับเห็นอยู่เห็นอยู่ใช่ป่าวะหรือว่ามันตายไปแล้ววะ อาจจะตายไปแล้วนะครับอันนี้พวกเราครับไอ้นั่นไม่ใช่ละไอ้นั่นโยกไปโยกไป โยกไปโยกไป IP <laughs> ผม IP เลยฮะ เดี๋ยวขอ IP ก่อน IP จ้ะนะครับผมอันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.7 นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเวอร์ชันอื่นเนี่ยจะเข้าได้หรือเปล่านะน่าจะเป็น 1.7 อย่างเดียวหรือเปล่าวะ เอายังไงไอ้นั่นยังไงได้เดี๋ยวต้องเจอซาบอทแล้วนะครับ ซาบอทนี่เก็บทุกเม็ดฮะเก็บทุกลายเก็บทุกลายตายไปฮะตายไปฮะตายไปนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงนี่ไงยิงผมเมื่อกี้นี่ตอนหน้าต่อตา <laughs> โอเค I am sorry สีดาครับผม เอายังไงฮะยังไงครับยังไงตายไปผมของตกไปนะฮะ <laughs> โอเคริวโหดครั้งนี้ มาโหดโอ้โหไม่โหดได้ไงล่ะนะครับของนี้โอ้โหแอดมินนี่ให้มาไม่อยากจะให้ดูครับผมนี่ครับบวกพันเกือบทั้งตัวนะฮะเอ้ยยังไงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย โอเคผม เฮ้ยหลบหมอบโอ้โหจะหมอบแล้วเมื่อกี้ ใครอยู่เอาพวกเราครับผมอยู่นี่เติมกระสุนซาบอทก่อนเติมกระสุนซาบอทก่อนครับซาบอทนี่โอเคนะผมชอบทำไมครับทำไมฮะตายไปตายไป ครั้งนี้ไม่โหดได้ไงดูของด้วยครับผมอุ้ยจะพังแล้ว ถ้าเกิดพังนี้ผมจะโชว์ฝีมือผมไม่ใส่เลยฮะจะไม่ใส่เลยนะเว้ยอุ้ยใครยิงใครยิง จะเอาใช่ไหมบอกเลยให้ผมจะเอาใช่ไหม ใครยิงครับ น่าจะยิงมาจากทางโน้นนะฮะอุ้ยใครกันแน่วะเนี่ยหาไม่เจออะใครยิงผมครับ ใครยิงผมฮะ ทำไมผมถึงลอยน้ำครับผมเพราะผมใช้ซันซิลเอาไม่ใช่ เฮ้ยติดบั๊กอะไรอ่ะโอ้ my goodness อยู่ไหนจ้า นั่นอ๋อไอ้นั่นอะเอาเหรอเอาละเอาละเอาเหรอฮะ เฮ้ยเลือยาหมดเหรอไอ้บ้า ชิบเป่งเลยไงครับยาหมดเลยฮะ อยู่ไหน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  อุ้ยโอ้โหตายห่าเลยโอ้ my god เดี๋ยวขอเอายาก่อนยังไม่ได้เอายาลงนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้เอายาลงอ๋อชุดก่อนเราพังด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคการเล่นแบบว่าจะเฟียวเยี่ยวลาดนะผมเดี๋ยวกินยาไปครับซึ่งยานี่เดี๋ยวเราพกมาเลยดีกว่านะครับ และไม่มีแบนดง bandage อะไรเลยล่ะโอ้ my god โอเคผมไม่เป็นไรฮะทับ shop ได้ไหมเอ่ยทับ shop ไม่ได้นะฮะทับกันได้ไหมเอ่ยก็ไม่ได้ดิครับ โอเคผมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่าว่าไอ้ตรงนั้นมันแจกยายังอะนะครับไปดูก่อนแป๊บนึง ทำไมมองหน้ามีเรื่องว่าไอ้เขียววะเด้วะเด้เอาอะเอาอะเอาไหมทำไมทำไมทำไมยิงเลยยิงเลยโอเคผมเราไปรีวิวปืนให้เสร็จเรียบร้อยดีกว่าครับผมนะครับของก็เซิร์ฟเวอร์นี้ ก็มันก็แนวแนวแบบว่าผสมผสานไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ผสมผสานดิมันยังไงวะมันไอ้นี่ อะไรก็เน้น PVP นิดนึงครับผมเพราะว่าปืนนี่ค่อนข้างจะหาง่ายครับผมเจอหลายๆกล่องเนี่ยก็ปืน drop เกือบๆทุกกล่องเลยครับผมจะได้ไม่ต้องเสียดายปืนกันนะครับ PVP จะได้ไม่ต้องเครียดกันมากนะฮะโอเคผม อะไรดีชุดนี้เอาไปเผื่อดีกว่านะชุดนี้เอาไปเผื่อครับแล้วก็ ยานี้เราเอาไปเผื่อเรียบร้อยเลยฮะกระสุนไม่เอาครับผมนี่เราไปรีวิว snipe ให้เสร็จเรียบร้อยดีกว่าครับ มา เคลียร์วิวไหมเคลียร์วิวดีกว่าเคลียร์วิวครับเคลียร์วิวเขียนอย่างงี้ป่าวะไม่รู้พี่เขียนไปแล้วอะเคลียร์วิวเคลียร์วิวมา let's go guy ไปเคลียร์วิวเลยฮะมาอุ้ยเกิดตรงหน้าเดี๋ยวยังไงยังไงยังไงนี่อุ้ยโอ้โหจุงเลยแม่ง Oh my god แม่งโคตรโอตาคุตัวยเลย <laughs> Oh my goodness โอเคไม่เป็นไรได้ คิดจะ fight กับผมเลยน้องเดี๋ยวพี่จัดให้นะจ๊ะโอเคผมเราไปเคลียร์วิวของเราเลยฮะ ซึ่งปืนนี้ก็มีแต่ปืนกากๆครับผม เราเหลือปืนอะไรวะปืน AWP Explorer Explorer ใช่ป่าวะ Explorer Explorer อะไรสักอย่างมา เล็งทำไมลูกพ่อตอนนี้ผมเกิดที่เคียววิวครับผมซึ่งทางไหนเป็นเมืองเคียววิวเอ้ยเคียววิววะทางนี้ใช่ไหม ซูมดูป้ายกันฮะซึ่งป้ายมันก็เขียนมาจากทางนี้ครับ safe zone อะไรวะ บูราบูไรบูเรดบูเรดบูไรเดอร์บูไรบูเรดบูเรด อ่านว่าอะไรครับ บูบูแต่บูบูเนี่ยกูรู้ครับผม ไม่ได้โง่กระดักดานอะไรขนาดนั้นโอ้โหตกใจจะยิงแอดมินแล้วเนี่ย มามองอะไรแอดมินจะไฟหรือเปล่าล่ะ ปืนสวยจากคุณริว ครับผมเนี่ยครับอุ้ยเอ้ย โอเคครับผมปืนสวยจากคุณริวก็ปืนแอดมินดีครับ นะฮะซาบอทนี่ไม่ใช้แล้วครับใช้นี่ดีกว่า damage เท่าไหร่ครับ ไม่มีบอกแล้วเคียววิวเนี่ยเคียววิวเหงาเนี่ยเคียววิว อันนี้ผมอยู่เคียววิวปะวะ น่าจะอยู่ดีนะครับเอาปืนที่เรายังไม่มีเอ้ยไม่ได้รีวิวมาด้านหน้าหน่อยครับนี่เอามา เคลื่อนทับมาครับ มานะครับ อยากยิงคนจัง มืดๆอย่างเงี้ยมันน่าจะยิงคนสักคนหนึ่งนะให้ตาย อุ้ย โดบยาโดบยา โดบยา ตาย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 ยังวะตายยังวะตายยังตายยังออกเกมหรอ หรืออะไรหรือมึงไม่ตายเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่ นี่แน่เฮ้ยนี่หลบมานี่ครับผมหลบมานี่ฮะ นี่นี่นี่แน่นี่แน่ ใช้โล่นี้คิดว่าจะเฟี้ยวเลยครับ เอาดิเอาดิมาดิเอาสิเอาสิเอาสิ นี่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 เอ้ยโดบยาโดบยาเติมกระสุนนะผม reload SIG ก่อนนะครับ reload ซิก่อนเลยฮะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโดบยาโดบยาก่อนเลยฮะนี่แน่ เฮ้ยไปไหนจ้าไปไหนจ้าเดี๋ยวเราต้องตามล่านี่ก่อนนี่ครับ อุ้ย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 จะตายจะตายครับผมท่านผู้ชมครับแม่งมีแต่ไอ้ยาโง่ๆดักดานนะผมมันตายยังวะ เอามีคนฆ่าแทนวะเฮ้ย โอ้ my goodness มันยิงไปจากทางไหนวะนี่เหรอนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมอุ้ยนี่ใช่ไหม เอาปืนกลลุยเลยเอาตายเลยล่ะโอเคผม snipe ไม่ใช้แล้วฮะเราจะใช้ปืนกลแล้วทีนี้นะครับ อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยใครเอาเหอะอยู่ในนั้นเจอแล้วอยู่ในป้อมใช่ไหม อ้าวตาย เดี๋ยวผมขอเอากระสุนเอ้ยเอาปืนกลลงมาด้านล่างก่อนนะครับปืนกล P90 Fire มา ซาบอดนี้ไม่ใช้เอาแต่ปืนกลแล้วทีนี้ครับผมทีสปอร์ตนี้มี100 นัดถือว่าคุ้มมากๆครับเอาไหมเอาปะล่ะเอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะ เอาไหมฮะเอาไหมฮะอุ้ย M4A1 ซาบอร์ดทำไมโหดจังวะแม่งไม่ได้ต้องเอาคืนแค้นนี้ต้องชำระไอ้น้องพี่บอกเลยนะครับโอเคเราไปชำระแค้นแล้วก่อนฮะ ขอเลื่อยให้เต็มก่อนเลื่อยให้เต็มเลื่อยให้เต็มปาเคียววิว let's go let's go guy มาเกิดทางนี้อีกแล้วเหรอเกลียดมากเลยขี้เกียจเดินนะครับเรามาดู damage ดีกว่าว่า เดี๋ยวมึงไม่มีบอก damage จริงอ่ะอันนี้มีพันนัดอ่ะ อันไหนพันนัดวะโอ้นี่ไงพันนัดใครยิงผมครับ ยิงผมคิดว่าผมจะกลัวเหรอเออใช่กูกลัวยอม อันนี้มีพันนัดนะผมซึ่ง damage ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะแรงหรือไม่แรงนะครับเรามาลองดูกันนะครับ ทำไมครับทำไมครับตายไปเลยฮะแรงไม่แรงไม่รู้ยิงทีเดียวก็ตายหาผมแต่ว่าไอ้เมื่อกี้มันไม่ใส่ชุดไงนะครับมันเลยตายครับผมคุณโอตาคุครับผมโอตาคุตุยเนี่ย <laughs> โอเคโอตาคุคุณแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับผม what is this เจอคนมาด้านหลังครับ คิดว่าผมไม่เห็นเลยครับ เอาตายหาไปแล้วกลายเป็นเศษธุลีฮะ อ๋อ ยิงแม่งมั่วๆครับผมยิงแม่งมั่วๆให้หมดเลยฮะตายตายไปครับผมอ่อนแอก็แพ้ไปฮะ บอกเลยผมว่าอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับตรงนี้นะครับณจุดนี้นี่คือผมตายของไม่ตกนะฮะ ใครยิงผมได้ยินเสียงปืนอยู่แอดมินล่ะไม่ใช่ไม่ใช่ มันยิงจากทางไหนวะด้านบนก็ไม่ใช่เฮ้ยอยู่ไหนบอกฉันที ช่วยบอกฉันทีมึงยิงจากตรงไหน เจอแล้ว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  ยิงยิงยิงแม่งมั่วๆยิงแม่งมั่วๆเลย ตายยังวะ ไม่ได้ต้องตามล่าผมต้องตามล่าอุ้ยอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงตายต้องตายมึงตายโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วคุณริ้ว จ้ะไอปิงเจซีไอเทปทูไอเทปทูนี่กูยิ่งกว่าเทปทูอีกนะเว้ยนะครับโอเคผมก็ใช้ได้อยู่ผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็ LineZ นี่แนะนำว่าผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่มองหาเซิร์ฟเวอร์ MineZ อยู่ก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ LineZ ได้ผมโอเคฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรแล้วฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับอีบายจ้า